UNCLEDIN
อ่าโอเคครับผมนะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องของ UNCLEDIN หรือว่าช่องของลุงดินนั่นเองนะครับหรือว่าพี่โลนนั่นเองนะครับนะวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม One Punch Man กันอีกแล้วนะครับกับลุงดินคนดีคนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือเรามีอะไรใหม่ๆในช่องเต็มไปหมดเลยนะครับหวังว่าทุกคนจะเห็นกันนะโอเคนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละคร SSR อีกตัวหนึ่งนะครับที่แบบบางคนก็จะเริ่มได้กันแล้วเนาะนั่นก็คือตัวละครไซบอร์กสุดหล่อสุดเท่นะครับอย่าง G โฟร์ นั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้นะครับก็ตอนนี้มีโอกาสได้หรือว่ามีหนทางการได้แค่ทางเดียวนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับนั่นก็คือ Hero Support นั่นเองนะครับถ้าใครได้แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสกิลของเจ้า G โฟร์ กันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมนะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Man Server ไทยกันแล้วนะครับนะและนี่ก็คือเจ้า G โฟร์ นะครับที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเจ้า G โฟร์ นะครับเป็นปีศาจนะครับสายเทคนิคนะครับที่มีจุดเด่นนะครับนั่นก็คือบทขยี้รายเดี่ยวนะครับแล้วก็สกิลการปล่อยรวมแรงนะครับทำไมถึงเป็นปล่อยรวมแรงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูสกิลของเขากันนะครับนะตัวละครตัวนี้เป็น SSR ที่พี่บอกไปแล้วเนาะว่าเป็นทางเดียวที่จะได้มันเนี่ยก็คือต้องเป็น Hero Support ไปก่อนนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีหนทางอื่นในการได้มันหรือไม่เนี่ยยังไงก็ต้องติดตามที่หน้าเพจ One Punch Man The Strongest กันต่อไปนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับสกิลตัวนี้นะครับเป็นปีศาจที่มีทั้งหมดสามสกิลนะครับไม่มีคอหลักไม่มีอะไรนะครับมีสกิลปกติเลยแต่ว่าตัวละครตัวนี้มีคออยู่นะ เล่นทุกคลิปเลยจริงๆคลิปนี้นะโอเคเรามาดูสกิลแรกของเขากันเลยนะครับสกิลแรกเรียกว่าคัตเตอร์ไซบอร์กนะครับไม่ใช่คัตเตอร์ไม้ไผ่นะครับแล้วก็ไม่ใช่ดาบไซบอร์กนะครับแต่เป็นคัตเตอร์นะที่มันถือนะคือคัตเตอร์นะครับไม่ใช่ดาบนะอืมโอเคเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับต่อศัตรูรายเดี่ยวนะครับทั้งหมดสองครั้งนะครับแล้วก็สร้าง damage ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากพลังโจมตียังไม่พอนะครับมีโอกาสอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ฝั่งตรงข้ามติดบทขยี้นะครับแต่บทขยี้เนี่ยจะสร้าง damage โบนัสได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยรุนแรงมากเวลาที่เราไปซ้ำหรือไปตีซ้ำไปอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็คือสกิลแรกนะครับเรียกว่าคัตเตอร์ไซบอร์กนะครับโอเคต่อไปเป็นสกิล ulti นะครับ เรียกว่า Fury คัตเตอร์ไม้ไผ่เอ้ยไม่ใช่ Fury คัตเตอร์ไซบอร์กครับผมแม่ติดคัตเตอร์ไม้ไผ่อย่างเดียวเลยนะครับโอเคตัวนี้นะครับจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องถึงสามครั้งนะครับต่อเป้าหมายรายเดียวนะครับสร้าง damage ถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งมากกว่าสกิลแรกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะก็ถือว่ารุนแรงมากๆนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเลยครับผมที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับติดบทขยี้อีกสองรอบนะครับแต่บทขยี้อันนี้เนี่ยได้รับ damage โบนัสรุนแรงมากกว่าสกิลตีปกติครับผมซึ่งมันจะได้รับ Damage bonus ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่า skill แรกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะถือว่าโหดมากๆนะครับยังไม่พอนะครับตัวนี้นะครับจะทำให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะอ่อนแอด้วยนะครับซึ่งสถานะอ่อนแอเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพลังโจมตีลดลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบนั้นเลยนะครับนะถือว่าโหดมากๆเลยนะครับสำหรับ ulti ของตัวนี้หรือว่าเรียกว่า Fury Cutter ไม้ไผ่แฮ่ Fury Cutter ไซบอร์กครับผมนะโอเคแล้ว skill สุดท้ายครับผมเรียกว่าเปลือกทองม้วนครับผมแน่ว่าจะเล่นทองม้วนซะหน่อยพูดออกมาแล้วนะครับจริงๆคือเปลือกทองล้วนนะครับ <laughs> นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill passive นะครับซึ่ง skill เนี้ยถ้าเราอ่านกันจริงๆเนี่ยมันจะงงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะอธิบายแบบสรุปให้ฟังกันแล้วกันนั่นก็คือไอตัว G โฟร์ หรือตัวไซบอร์กเนี่ยมันมีความสามารถในการรวบรวมพลังโจมตีนะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามนะครับติด debuff นะครับไอ debuff เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถานะหรือว่าการติดนู่นติดนี่ติดนู่นติดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่ง damage ตรงเนี้ยจะเพิ่มเยอะอยู่นะก็คือเพิ่ม damage ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่ามากสุดแค่สามชั้นนะครับ ก็บอกเลยว่า <laughs> มันก็แรงอยู่นะมันเหมือนเป็น double damage ในเกมพวก อาร์ โอ วี ในเกมพวกแบบอะไรที่มันมี rune อะ Dot A หรือว่าจะเป็น Hero of New Earth เวลาเราไปเก็บ Double Damage อะไรประมาณนี้ก็จะคล้ายๆกับ skill นี้แหละนะครับยังไม่พอนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดบทขยี้นะครับมันจะทำให้ตัวละครตัวนี้เข้าสู่สถานะทนทานนะครับง่ายๆเลยว่าถ้าตัวนี้ได้ตีเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดบทขยี้เมื่อไหร่เนี่ยไอตัวละครตัวนี้จะได้รับสถานะทนทานนะครับซึ่งมันจะเป็นโล่ขึ้นมาข้างหน้าของ G โฟร์ เลยนะครับแล้วไอโล่เนี่ยมันก็ได้รับพลังป้องกันอันมหาศาลมากๆเลยนะครับแต่ว่าเมื่ออ่าน skill โดยรวมๆแล้วเนี่ย skill หนึ่งก็บทขยี้นะครับ skill ulti ก็บทขยี้ยังไม่พอนะ ulti ยังลด damage อีกนะครับมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับการเอาไปตีบอสกิลบอสนู่นบอสนี่นะครับนะก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดีมากนะครับนะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันหน่อยดีกว่าครับผมนะสำหรับ G โฟร์ นะครับตัวนี้แน่นอนนะผมนะมันโผล่ออกมาตอนฉากหนึ่งเนาะโผล่มาฉากที่คิงปวดฉี่นะครับนะเนี่ยและคิงก็อยู่ในทีมนี้เหมือนกันนะครับนี่เลยครับผมปวดฉี่จังเลยนะครับแล้วไอ้นี่ก็บอกว่าไปฉี่สินะครับหลังจากนั้นก็โอเคกูไปละไอ้โง่ <laughs> นะครับอันนี้ภาคเฮฮาปาร์ตี้นะหยอกๆเฉยๆนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมนะเดี๋ยวเราไปดู skill ของเจ้า G โฟร์ กันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันเลย
นี่แกเป็นใครกัน ข้ามีนามว่า G โฟร์ ข้าจะมากำจัดเจ้า ฮีโร่คลาสเอสผู้แข็งแกร่งที่สุด คิง เดี๋ยวก่อน ข้าขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง เจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม ตายซะ ข้ามีอะไรจะพูดกับเจ้าหน่อยนะ คือว่าข้าปวดฉี่
เอาละครับผมนะเรามาถึงตาแรกของเราแล้วนะครับเราเจอคุณดราก้อนบอลนะครับโอเคเราจะให้น้องหมานะครับตะปบไปก่อนเลยครับผม ulti น้องหมานี่บอกเลยว่าตั้งแต่อัพมานี่แรงจริงๆนะครับนี่แทบไม่อัพอะไรนะครับตีไปถึงหกล้านสองนะครับถือว่าแรงมากๆเลยนะครับโอเคเรามาดูเจ้า G4 กันครับผมนะเราจะมาดู skill หนึ่งของเขานะครับเรียกว่าคัตเตอร์ไม้ไผ่หรือว่าคัตเตอร์ไซบอร์กนั่นเองนะครับแหมเล่นไม่เลิกเลยนะไอ้ skill นี้เนี่ยโอเคครับผมเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับและซึ่งจะวิ่งไปโจมตีทั้งหมดสองครั้งและสร้าง damage ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไงเราไปดูกันครับผมนี่ครับผมเจ้า G4 เราจะวิ่งมาครับผมแล้วชนครับผมเอาไหล่เอาไหล่ชนเอาไหล่ชนหน้าโป๊ะแล้วก็เอามีดฟันหน้าเพะนะครับอืมก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างเท่อยู่พอสมควรนะครับแล้วเมื่อตรงข้ามตีบทขยี้นะครับอย่าง passive ของมันเนี่ย passive ของเจ้า G4 เนี่ยเจ้า G4 ก็จะได้นี่ครับผมทนทานนะครับนะซึ่งไอ้ทนทานตรงเนี้ยมันเป็นโล่ที่แบบว่าพี่ยังไม่เคยเห็นมันแตกเลย <laughs> เออเดี๋ยวดูดิว่ามันจะแตกไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะแต่บอกเลยว่าโหดมากๆครับเดี๋ยวจังหวะนี้เราให้ยุงแดงนะครับเก็บโกเกสึไปเลยครับผม งึงงึงนะครับมีเสียงบินด้วยเป็นเสียงยุงที่น่ารำคาญมากๆนะครับแล้วโอเคแล้วจังหวะนี้เราต่อยเจ้าด้วงไปครับผมนะ ป้งเจ้าด้วงตายไปนะครับแล้วเจ้าเกโลก็ตีเจ้าไก่ย่างไปนะครับ แล้วยุงก็ซ้ำไปเบเจ้าไก่ย่างก็เกือบตายเอาก็ตายเลยเว้ยตายเลย <laughs> เอาเรื่องจัดๆนะครับแล้วจังหวะนี้เราต่อยไปที่จีนัทนะครับจีนัทไม่ตายแล้วฝั่งตรงข้ามได้สวนกลับมาสองครั้งนะครับนะโป๊ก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 โอเคเรียบร้อยครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคเราตีเจ้าจีนัทไปนะครับ passive จะยังไม่มีอ่าเห็นไหมเมื่อกี้มีการเก็บรุดรุดด้วยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามติด debuff จากการโจมตีนะครับโจมตีอะไรก็ไม่รู้ debuff อะไรก็ไม่รู้หรือ debuff เนี่ยอาจจะเป็นไอ้บนหัวนี้ด้วยก็ได้นะอันนี้พี่ก็ไม่มั่นใจนะครับแต่คำว่า debuff ก็คืออาจจะเป็น buff จากฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับโอเคถึงเวลาแล้วครับผมเมื่อกี้ก็คือเป็น skill อ่า passive เหมือนกันนะครับก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามติด debuff เนี่ยมันจะได้รับเขาเรียกว่าอะไรได้รับอ่าได้รับ damage นะครับทับซ้อนมากสุดสามชั้นนะครับมันมีโอกาสคูณหนึ่งคูณสองคูณสามนะครับถือว่าแรงมากๆนะครับโอเค G4 จะฟาดไปที่ราชาใต้ตีนแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งขออนุญาต ulti แบบเท่ๆนะครับ ulti นี้เรียกว่า Fury Cutter ไม้ไผ่แฮ่คัตเตอร์ไซบอกครับแหมเล่นจนเบื่อแล้วเนี่ยโอเคเป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับสามครั้งต่อศัตรูรายเดียวนะครับเราไปดูกันเลยนี่ครับสำหรับ Fury Cutter ไซบอกอ่าโอเคจัดไปครับผมปึ๊บวิ่งไปบึงบึง บึงเก้าแสนครับผมแล้วยุงก็ซ้ำไปครับผมเป็นอันเรียบร้อยครับผมนะโอ้ my god ว้าว ไปจัดทีมกันนิดนึงนะครับตัวละครที่พี่อยากจะสู้มากๆเลยน่าจะเป็นโบรอสนะครับโอเคและนี่คือหน้าตาทีมที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับกำลังคิดอยู่ว่าเราจะเอา ซอมบี้แมนเหรอหรือว่าเราจะเอาเป็น Watch Dog ดีพี่ว่าเราลองเอาเป็น Watch Dog กันดูดีกว่านะครับเพื่อเพิ่มเลือดให้กับ G4 นะครับทีมนี้น่าจะสุดเด็ดเข็ดดอยมากๆเลยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะเอาทีมนี้นะครับไป ตบโบรอสกันครับผมจัดไปครับผมนะตัวนี้พี่แนะนำนะครับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยให้รอก่อนก็ได้นะพี่ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องเอาเข้าตู้แต่เราอาจจะได้เล่นช้ากว่าสายเติมหน่อยเท่านั้นเองนะครับโอเคครับผมมาเริ่มกันเลยครับผมฝั่งเรานะครับมียุงแดงนะครับเกโรเกโรครับผม G โฟร์ เจ้าหมาโง่นะฮะแล้วก็มีโบรอสแล้วก็กาโร่ครับผมเปิดมาให้กาโร่ ulti เลยครับผมไปเลยกาโร่ ปังเข้าไปห้าล้านเจ็ดครับผมนะสวยงามครับผมนะสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับแล้วฝั่งเราก็มีน้องหมานะครับซึ่งน้องหมาก็ทำการตีธรรมดาไปโป๊ะเข้าไปผมโอเคเอาละครับผมถึงเวลาของกีเอ่อ จะเรียกเกียร์โลเฉย G โฟร์ ครับผม ulti ไปเลยครับผมแบ่งเข้าไปสามล้านสี่ครับผมแล้วมาแล้วครับโล่ทนทานแล้วบวก damage ด้วยครับผมเอาสิแล้วจังหวะนี้ผมให้ยุงแดงผมปาดหน้าเค้กไปที่เกติวกันชุบเจ้ากันชุบนอนตายคาเตียงไปแล้วครับผมสุดจัดจริงๆครับทีมเรานะครับแล้วมาแล้วผมโบรสลูกเตะสามัญชนปังเข้าไปครับผม แรงจัดๆเลยครับผมล้านสามหรือสิบสามล้านก็ไม่รู้ครับดูไม่ทันนะครับแล้วโขไปอีกหนึ่งทีครับผมเรามาแล้วครับลูกเตะราชันเตะมาที่น้องหมาของเราครับผมไอหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่แต่เลือดไม่ลดเลยนะครับนะถือว่าเอาเรื่องจัดๆเลยนะครับแล้วไปเลยครับเกียร์ไอกาโร่ของเราครับผม ulti ไปจังหวะนี้โดนไปเท่าไหร่ครับเจ็ดล้านครับผมผมมีบทขยี้ของเจ้า G โฟ ยังไงเล่ามันก็เลยรุนแรงนะครับแล้วจังหวะนี้ครับผมเราก็ทำการตีธรรมดาไปครับผมนะสุดจัดจริงๆครับผมนะและเราก็ทำการใช้ ulti ต่อครับผมเห็นไหมครับสังเกตไหมครับฝั่งตรงข้ามมันติด debuff นะครับไม่ว่าจะเป็นบทขยี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอื่นๆนะครับมันทำให้ G โฟ ครับได้รับ damage เพิ่มขึ้นจาก passive นะครับเพิ่มคูณสองบ้างคูณสามบ้างนะครับแต่พี่เดาว่ามันมากสุดไม่เกินสามชั้นนะครับอย่างมันเพิ่มคูณสามเนี่ยอาจจะได้คูณสามคูณสามคูณสามอันนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่ามันคิดยังไงนะครับจาก skill passive มันนะครับโอเค G โฟ ของเราพร้อมแล้วครับที่จะลด damage เจ้าไอ้เจ้าโบรอสหน้าตาเดียวนะครับจัดไปครับผมปังปังปังสามล้านสี่ครับผมแล้วติดบทขยี้และติดลด damage อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมนี่นะครับมันคือข้อดีของตัวละครตัวนี้ที่เขาเอามาตีบอสกันนั่นเองนะครับนะติดทั้งบทขยี้ติดทั้งลด damage ครับผมบอกเลยว่าบอสหน้าไหนเนี่ยก็โดนลด damage ขนาดนี้เนี่ยร้องซีดกันไปหมดเลยนะครับแล้วโคนไปอีกหนึ่งทีสิบเอ็ดล้านครับแล้วซ้ำอีกหนึ่งดอกสองล้านเก้าครับผมสุดยอดจริงนะครับแล้วจังหวะนี้ฮู้ฮู้ไปครับผมแล้วเจ้ากาโร่โขกไปสองล้านครับแล้วโกลิบาสอ้วกแตกมาหนึ่งทีครับผมแต่ไม่เข้าเท่าไหร่ครับแล้วโขกโกลิบาสกลับไปเกือบตายครับแล้วโบรอสต่อยมาครับผมไม่เข้าเลยครับผมแน่จริงตีหมายเข้าหนึ่งซีโบรอสนะฮะโอเคครับผมจังหวะนี้ให้กาโร่ ulti ไปนะครับเป็นลูกเตะสามัญชนเอ้าชื่อซ้ำกับโบรอส <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษเออเป็นปล่อยเตะนะครับขอโทษขอโทษหลง skill นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองให้หมาลอง ulti บ้างไหมเอออยากรู้ว่าหมาจะ ulti บอสแรงไหมครับลองดูนะ อือหือตีบอลก็แรงตีคนก็แรงสมแล้วที่เป็นตัวใหม่นะครับถ้ามันไม่อัพให้เก่งเนี่ยใครจะเติมนะ <laughs> หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นเอาโอเคครับผมจัดไปครับ G โฟ ulti เลยครับผมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตคูณหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่อยากรู้ว่ามันดูดอะไรมาครับผมมันมีคำหนึ่งที่มันบอกว่ามันจะดูดอะไรสักอย่างหนึ่งจากตัวเนี้ยมันดูดจากบอสด้วยไหม อืมแค่ติดบทขยี้กับโจมตีลดลงนะครับมันไม่ดูดแฮะอืมแปลกจริงๆนะครับ
Two hours later.
โอเคครับผมตีไปทั้งหมด สี่ร้อย กว่าล้านนะครับโอ้โหปกติตัวนี้จะตีได้ประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับพอมี G โฟร์ ช่วยมาก็ล่อไป สี่ร้อย กว่าๆเลยนะครับนะถือว่าได้เรื่องจริงๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับ G โฟร์ นะโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปสรุปสกิล G โฟร์ กันอีกนิดนึงนะครับเจ้า G โฟร์ นะครับก็จะมีทั้งหมดสามสกิลอย่างที่เราดูกันไปนะครับสกิลแรกเรียกว่าคัตเตอร์ไซบอร์กเนาะเป็นการวิ่งเข้าไปโจมตีสองครั้งนะครับโบโบนะครับแล้วก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามติดบทขยี้ซึ่งบทขยี้นี้ก็จะทำ damage เพิ่มแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นโบนัสพลังโจมตีของคนที่มาตีซ้ำนั่นเองนะครับต่อมาเป็น ulti เนาะ Fury คัตเตอร์ไม้ไผ่พี่ไม่เล่นแล้วนะโอเคเป็นการโจมตีต่อเนื่องสามครั้งนะครับต่อศัตรูรายเดี่ยวแบบนี้นะครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามติดบทขยี้นะครับแล้วยังไม่พอฝั่งตรงข้ามติดสถานะอ่อนแอด้วยนะครับนั่นก็คือโดนลดพลังโจมตีไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะสุดจัดจริงๆนะครับสำหรับสกิลนี้และสุดท้ายครับผม passive นะครับเปลือกทองขนมไทยครับผมเปลือกทองม้วนนะโอเคเป็นการโจมตีเออไม่ใช่ก็คือในสถาในฝั่งเวลาที่ฝั่งตรงข้ามนะครับติด debuff นะครับตัวละครตัวนี้นะครับจะได้รับสถานะรวมแรงนะครับมันจะได้รับเป็นพลังโจมตีขึ้นแบบนี้นะครับสีเขียวปุ๊บพลังโจมตีคูณสามคูณสามคูณสองคูณหนึ่งแล้วแต่ debuff เรานะครับมันมีโอกาสนะครับก็คือสูงสุดสามชั้นนะครับก็คือได้แค่สามรอบหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าแค่คูณสามแค่นั้นอันนี้พี่ไม่มั่นใจนะครับยังไงก็ถ้าใครรู้จริงเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะสำหรับเปลือกทองม้วนนะครับนะและสุดท้ายครับผมถ้าเราตีเขาเนี่ยฝั่งตรงข้ามมีสถานะบทขยี้ใช่ปะมันจะทำให้ฝั่งเราหรือว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยไอ้เนี่ยมันจะได้สติดอ่า passive เปลือกทองม้วนทันทีนะครับก็คือถ้า G โฟร์ ได้ตีเนี่ยฝั่งตรงข้ามติดบทขยี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ G โฟร์ จะได้ทนทานขึ้นมาครับซึ่งมันจะเป็นโล่แบบนี้นะเป็นโล่สีฟ้าฟ้าซึ่งโล่นี้แข็งมากเลยนะก็คือแทบจะไม่แตกเลยอ่ะคือมันไม่มีโอกาสแตกเลยมั้งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันโอเคประมาณนี้ก็รอกันนะครับสำหรับการรีวิวสกิลวันนี้นะครับถ้าใครมีข้อมูลจริงๆนะครับก็มาคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมกันได้นะครับเราจะได้รู้จริงตามเหตุการณ์รู้เท่าทันเหตุการณ์นะครับนะแล้วก็รู้จริงนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับใครอยากพูดคุยกับพี่อยากคุยกับพี่อยากทักทายพี่นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์พี่เยอะๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ก็มารับชมรับฟังกันนะครับสำหรับช่อง UNCLEDIN หรือว่าช่องดินนั่นเอง โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นตัวอะไรจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตไปตบยุงก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย